อืมกับทับไทยสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบอร์สู่คู่สู่คนเนาะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ซอน YouTube คำปันบ่าวลาหู่แหละพี่น้อง อืมสำหรับมื้อนี้เราก็มาไถนาแล้วเด้อเนาะ มื้อมื้อนี้ก็มื้อทะเอ็ดเนาะเราที่เราสิมาไถนานี่พี่น้อง นี่ อันนี้กำลังไถอยู่เนาะ รถไถมีสองคันเนาะแต่มาหมกมื้อเดียวนี่แหละคน แล้วมื้ออื่นเราไปต่อคอนเฮาเนาะ มื้อนี้ของอันน่ะคนไอเคยเนาะ อืม เบิ่นเนาะ เอารถไถรถไถสองคันเด้อเนาะ นี่ ไถนาก็โอ้ตัวนี้ เด้อเนาะ บ่หลายเนาะงานตัวนี้ อืม อ๋ออยู่ลงที่แล้วอยู่ลงเขาเจ้าไถแล้วเนาะอยู่ลงนี่ ก็คนของเขาเนาะอันนี้ตัวยังบ่ไถเทื่อเนาะ เออเราไม่เอาไปปาตัวนี้ไถแล้วกัน ไถแล้ว เขาขับมาเรา ไปที่แล้วเนาะ เรารถไถสองคันพี่น้อง โอ้ตัวนี้มีหนังเนาะ เราได้มีหนังโอ้ไถหญ้าไปว่ะพี่น้องเดี๋ยวเลย เดี๋ยวนะพี่น้อง อ่ะเวลาตะเปา กะเทมากุแลเวยอย่างนี้แหละ กินกะไทยด้วยมา กินที่จ้ายากันหรอที่ แต่เป็นแค่ละชาวสมุทรแต่ อะไร ชาวสมุทรหรอกินแค่มา อากามาจุดใช้สาเทแหละกาตัวน้อยแค่เดียวหรอเดียวตัวป่ะ เอาใช่ เอาละ เดินวิวเนาะพี่น้อง โอเคพี่น้อง นี่ก็ใส่สองซ้ำแล้วเนาะ อาจารย์น่ะปูให้ปูเขาตักเขาให้แล้วก็เขาก็มา เฮ็ดหน้าต่อเนาะมาปูมาไถหน้าต่อเลยทุกคน เฮ้ย โอ้บัดไทยอันน่ะอันน่ะเล็กอันน่ะขึ้นเนาะ ใบอันน่ะว่าจะได้เนาะอันน่ะ ใบพัดเนี่ยน่ะนั่นเอาซื้อไม้ที่ว่าเขาดีสุดเลยพี่น้อง เหมือนเนาะไถนาก็โอ้ มื้อนี้ก็มัวอีหลีเนาะคนหลายแฮง คันหนึ่งสองสามคนเนาะพี่น้องมาไถนาก็ บ่เมื่อยเนาะ คันหนึ่งก็ ต่อแห้งแหละเนาะสามคนนี่ สองคนก็มันเมื่อยเนาะ คนหนึ่งไถคนหนึ่งพักก็โอ้สามคนนี่พอดีครับ
你这快老板，
อืมตอนนี้ก็ไกลติดแล้วแล้วเนาะทุกคน
这个。
นี่ เหมือนเนาะพี่น้อง
好喽，你看着来了。
เหมือนเนาะพี่น้อง
吃肚皮啊！叫他们干啥了？得叫来哟。
ก็ก็ติดจอยเลยกัน
对吧？我这地方是了，我开个的，
อืม
是你也对对啥个，
อืม
还要还过来。
นี่นะพี่น้อง ไถนาก็แบบนี้แหละเนาะตัวมือ อืม พี่น้องตอนนี้เราก็ มากินข้าวแล้วเนาะ เราก็กลับมากินข้าวแล้วเนาะ ตอนนี้เราพักผ่อนแล้วเราจะกินข้าวเนาะทุกคน เบิ่งเนาะ เหมือนบรรยากาศอยู่นี่โอ้นี่ นั่นเราวางกาไว้เนาะเราตกกาไว้เนาะ นี่ก็ ดีแล้วเนาะ นี่เราก็พักผ่อนแล้วเนาะโอ้แดดมื้อนี้คือว่าฮ้อนแท้ฮ้อนว่าเนาะพี่น้อง เบิ่ง อ่าโธ่ นี่ เราก็มาพักผ่อนอย่างนี้แหละมาเบิ่งนะครับของกินเฮามื้อนี้แม่นหยังก่อ เขาเจ้าอยู่งาเฮา
อาจจะว่านะ
ปลาซิว นี่ของกินเฮามื้อนี้ก็โอ้ โคตรเกี่ยวเตเลย อุพาจะมาเกี่ยวเนี่ย โคตรมากี่มา โอ้ ไงสมาเจ้าเนื้อน่ะตะกี้จะก็อยู่หางขนาดนี้จ้ะ
然后过来这个家。
เบิ่งเนาะ ว่าปลาดุกนี่ เจ้าคั่วคั่วไว้เนาะ เอาอันน่ะมันยัง ผักกลมาใส่เนาะ เกนใส่อันน่ะ ผักโกนเนาะปลาดุกนี่ โอ้ บ่แซ่บบ่แซ่บอืม เบิ่ง
这无论的啥个？
มาเด้อมาเด้อกินข้าวพี่น้องนี่
地方。
เบิดอ้อ
给给给给他这个通话你也出来几天咯？这个这个。
นี่ เอาจ้ามแล้วเตปะติมเตเปเว ผักกูน่าเวอะทะเล ปลาดุกคอขุลาเจ อืม อร่อยอร่อยสุดก้องเว้ย
那没有诶。
อืม
这这这个地方比较脏，我要咋子？
啊，是。你这样的
是啥多了嘛？给拍，没做到放的，我个太给这。
那好像有你那的。
我管我啊。
上那个。
我去看，
该ไปไปแล้ว
哎，稍微拿个
他这里打工嘛，这现在嗯，我可以给这那个嘛。
这都包给了。
那我当时给大比这位。
这样这样，他他就行。
我公
这样这样这样。
嗯。
那他也把那个抬了，对吧？
太多了。
我不做了。
然后爸爸给的有。嗯，给嘛就嘛就全嘛就不可的。
不错的。
อ่านี่เนาะไถนา เพราะฉะนั้นเราปล่อยนากันนะเขาก็ไถยามเนาะพี่น้อง ดู ควันออกดีดับเนาะเขาตรงนี้เนาะ วันนี้ที่แล้วแล้วเนาะทุกคน วันนี้ที่แล้วแล้วเขา ก็ เดี๋ยว นี่ พี่น้องตอนนี้ก็ยันแต่ สามล็อกนะพี่น้อง นี่ นี่หนึ่งสองสาม โอ้ไก่กินแล้วนั่นนะทุกคน พอไทยแล้วเขา มาไทยบอลอยู่เจอีน้องบอลเจเขาไทยบอลฮอนเขาที่ใส่ ทุกคน บน อันนี้นั่งก็บกกว้างแล้วก็รถไถสองเอารถไถสองขามาก็ ไว้เนาะ คันหนึ่งต่อสามคนหรือว่าสองคนนั่นแหละ เนาะทุกคน นี่เนาะไป เป็นบรรยากาศตอนแรกเนาะพี่น้อง บรรยากาศตอนแรกก็โอ้ วิวงามยังพี่น้องอยู่นี่ โอ้เด้อวันนี้ก็ไถนาก็ มือคำแรกเนอะคำแรกเนอะ มือเนี่ยเขามาไถมือไถของปีนี้เนาะ ปีสองพันสิบห้านี่แหละทุกคน โอ้โห ข้างนี้โอ้ไถก็ยากก็แล้วพี่น้อง 那其他些他叫把他些
Chỉ là cái nào?
เออพี่น้องไถนา นี่ออกบ่ไหลแล้วเนาะ ออกบ่ได้แล้วเนาะนี่ เดี๋ยวนะทุกคน โอ้ เดี๋ยวนะ ทำไปแล้วเนาะ ตาสิสาสิติบมา ที่พ่อแม่เราดูพ่อที่พ่อติบมา บ่เนาะ
说说大人一块老入来了，
你跟我好，
啊，这几来技术卡的来，把你走嘛。
我你先给他。那气哈，
นี่
那边看我。
นี่ นี่ทุกคน
要要别多别多，把你先再把这卡又，
โอ้ ช่วยกันช่วยกัน
我们我们别还能这样。
没破开啊。
ช่วยกัน ช่วยกัน
对对了。
อ่ะ
OK。你不来个还？
啊个，啊个，嗯，个还得不了，嗯，可不会都不了，brand 可不了。
这个在这都不打这个打不了了。
啊，打了，还嘞，
嗯，咱们干两了。
这看啦，这个看看嘞。
也有没得事。我们再可几百万的。不接受。你没啊？
嗯。
啊，这都是这样的。哎，出来嘛，就看了还会。
嗯，我都没办。
嗯。
你个手都还丢
啊，过来点点啊，
上啊，是太个你，你这后面的脑掉脑的。那那是叫那么太好呀，那是太好。
去找路头了。
叫那么太就俺太去吧。啊。OK，拜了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 ，OK，来了，来了。